สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชา ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูวารุณีทิพยะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง โน้ตเพลงไทยและสากล จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านเขียนโน้ตไทยและโน้ตสากลทำนองง่ายๆได้ โน้ตเพลงไทย โน้ตเพลงไทยเป็นเครื่องหมายและสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงดนตรีไทยค่ะ โน้ตเพลงไทยมีทั้งใช้ตัวเลขและตัวอักษร แต่ปัจจุบันนิยมใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอักษรแทนเสียง มีทั้งหมด 7 เสียง มีดังนี้ค่ะ โด ใช้ตัวดอเด็ก เร รอเรือ มี มอม้า ฟา ฟอฟัน ซอน ซอโซ่ ลา ลอลิง และที ทอทหาร ตัวโน้ตเพลงไทยมีทั้งหมด 7 เสียงเต็มเท่ากันทุกเสียง ไม่มีระยะครึ่งเสียงเหมือนโน้ตเพลงสากลนะคะ การบันทึกโน้ตเพลงไทย โดยทั่วไป 1 บรรทัดจะบันทึกลงใน 8 ช่อง หรือที่เรียกว่าห้องเพลง ซึ่งในแต่ละห้องเพลงจะบรรจุตัวโน้ตเพลง 4 ตัว ดังนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ใน 1 ห้องเพลงจะมี 8 ช่อง และแต่ละช่องก็จะมีโน้ตเพลง 4 ตัว โน้ตเพลงก็ใช้แทนจุดจุดจุด4ตัวเห็นไหมคะ มี 8 ช่อง ในแต่ละช่องก็จะมีโน้ตเพลง 4 ตัว การอ่านโน้ตเพลงไทย ให้อ่านเป็นบรรทัดบรรทัดจากซ้ายไปขวา และจะต้องออกเสียงตัวโน้ตในแต่ละห้องอย่างสม่ำเสมอ และใช้เวลาในการอ่านแต่ละบรรทัดเท่าๆกัน โดยการฝึกอ่านและเขียนโน้ตเพลงไทยอาจจะเริ่มจากอัตราจังหวะ2ชั้นก่อน ซึ่งเพลงไทยจังหวะ2ชั้น จะเป็นเพลงที่มีจังหวะปานกลาง ไม่ช้าไม่เร็ว เช่น เพลงนางครวญ2ชั้น เพลงลาวดวงเดือนเป็นต้นค่ะ ต่อไปโน้ตเพลงสากล โน้ตเพลงสากลเปรียบเสมือนอักขระทางดนตรีค่ะ ทำหน้าที่บันทึกบทเพลงต่างๆ เพื่อไม่ให้สูญหายและเผยแพร่ต่อไป ดังนั้นการเรียนรู้เรื่องดนตรีสากล จึงจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัวโน้ตเป็นพื้นฐานดังนี้ค่ะ 1. บรรทัด 5 เส้น บรรทัด 5 เส้นคือสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ต เพื่อบอกถึงระดับเสียงของตัวโน้ตว่าสูงหรือต่ำกว่าตัวโน้ตอื่นอย่างไร 2. ตัวโน้ต คือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกความสั้นหรือยาวของเสียง ซึ่งอัตราความสั้นหรือยาวของตัวโน้ตก็ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายกำหนดจังหวะดังนี้ เอาละค่ะ ตัวแรกเรียกว่าตัวกลม อัตราความยาวของเสียงจะยาวที่สุดเลยนะคะ ต่อไปคือตัวขาว รูปร่างเหมือนสระเอกลับหัวนะคะ อัตราความยาวของเสียงจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม ตัวที่ 3 คือตัวดำ เหมือนตัวขาวเลย แต่ในวงกลมจะทึบสีดำ อัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาว ตัวที่ 4 คือตัวเขบ็ต1ชั้น อัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำ ตัวเขบ็ต2ชั้น อัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเขบ็ต1ชั้น และตัวที่ 6 ตัวสุดท้ายคือตัวเขบ็ต3ชั้น อัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเขบ็ต2ชั้น จะเห็นได้ว่าตัวกลมมีอัตราความยาวของเสียงยาวที่สุด และตัวอื่นๆก็จะยาวลดหลั่นกันลงมา ตัวที่มีความยาวสั้นที่สุดคือตัวเขบ็ต3ชั้น 3. ตัวหยุดหรือตัวพักเสียง เป็นเครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วคราว โดยจังหวะยังคงดำเนินต่อไปอยู่ ซึ่งช่วงเวลาของการหยุดเสียงจะนานเท่าใด ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหยุดดังนี้ค่ะ หยุดตัวกลม หยุดตัวขาว หยุดตัวดำ หยุดตัวเขบ็ต1ชั้น หยุดตัวเขบ็ต2ชั้น และหยุดตัวเขบ็ต3ชั้น อัตราความยาวของเสียงเมื่อหยุดก็จะเหมือนกันกับตัวโน้ตเลยนะคะ คือหยุดตัวกลมจะหยุดนานที่สุด ที่เหลือก็ลดหลั่นกันลงมา และหยุดตัวเขบ็ต3ชั้นจะหยุดสั้นที่สุดค่ะ 4. เครื่องหมายกำกับบรรทัด เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงตัวโน้ตในบรรทัด 5 เส้น ซึ่งเราเรียกว่ากุญแจประจำหลัก ในบทเรียนนี้นักเรียนจะมาเรียนรู้กุญแจประจำหลักซอลและกุญแจประจำหลักฟาเบสค่ะ กุญแจประจำหลักซอลเป็นเครื่องหมายที่กำหนดเสียงตัวโน้ตในบรรทัด 5 เส้น ให้มีตำแหน่งคงที่โดยยึดเสียงซอลเป็นหลัก ให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายที่ลูกศรชี้นะคะ เครื่องหมายนั้นเรียกว่ากุญแจซอล กุญแจประจำหลักฟาเบส เป็นเครื่องหมายที่กำหนดเสียงตัวโน้ตในบรรทัด 5 เส้น ให้มีตำแหน่งคงที่โดยยึดเสียงฟาเป็นหลัก ให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายที่มีลูกศรชี้นะคะ เรียกว่ากุญแจหลักฟาเบส 5. เครื่องหมายกำหนดจังหวะ คือเครื่องหมายที่ใช้กำหนดจังหวะและตัวโน้ตที่ใช้บันทึกในบทเพลง มีลักษณะคล้ายกับเลขเศษส่วน โดยจะมี 2 จังหวะ คือเพลงที่กำหนดให้มี 2 จังหวะใน 1 ห้องเพลง 3 จังหวะ คือลักษณะเพลงที่กำหนดให้มี 3 จังหวะใน 1 ห้องเพลง และ 4 จังหวะคือลักษณะเพลงที่กำหนดให้มี 4 จังหวะใน 1 ห้องเพลงค่ะ สุดท้ายคือบันไดเสียง บันไดเสียงคือเสียงของดนตรีที่ถูกนำมาเรียงลำดับ อาจเรียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง หรือเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ โดยถ้าเรียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูงจะเรียกว่าบันไดเสียงขาขึ้น หรือถ้าเรียงจากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำจะเรียกว่าบันไดเสียงขาลง โดยบันไดเสียงจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ บันไดเสียงเมเยอร์คือระดับเสียงดนตรีที่ไล่เสียงไปทีละขั้นครบ 8 ขั้น เสียงแต่ละขั้นจะมีระยะห่างของเสียงคงที่แน่นอนทั้งขาขึ้นและขาลง โดยเราจะเรียกชื่อบันไดเสียงตามชื่อโน้ต เช่น เริ่มต้นที่โน้ตโด หรือตัว C เนี่ยจะต้องไล่เสียงไปจนครบ 8 เสียง โด เร มี ฟา ซอล ลา ที ก็จะเรียกชื่อเป็นบันไดเสียงเมเจอร์หรือ C major ต่อไปบันไดเสียง minor คือระดับเสียงดนตรีที่สร้างมาจากเสียง major โดยนำเอาระดับเสียงที่ 6 มาสร้างเป็นระดับเสียงตัวที่ 1 บันไดเสียง minor ซึ่งแบ่งเป็น 3 แบบได้แก่ แบบ natural minor แบบ harmonic minor และแบบ melodic minor ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับโน้ตเพลงไทยและสากลที่เราจะเรียนรู้กันในระดับชั้นป.6 นี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ